สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพับมะพร้าวน้ำหอมกันค่ะ ทำเป็นตัวเปล่าสามารถใส่เหรียญได้ที่หลังค่ะ เตรียมริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ วันนี้เราใช้สีเขียวสดตราระฆังค่ะ กรรไกรค่ะ เทปใสค่ะ ริบบิ้นเราตัดที่ความยาว 25 นิ้วจำนวน 4 เส้นด้วยกันค่ะ พับครึ่งและตัดปลายแหลมค่ะ เตรียมเลื่อมมะพร้าวนะคะ ดิ้นค่ะ เตรียมดิ้นค่ะสำหรับทำก้านนะคะ ยาว 7 นิ้วจำนวน 1 เส้นค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทำดิ้นก่อนค่ะ เรามัดดิ้นเป็นปมที่อยู่ตรงปลายนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราหยิบริบบิ้นขึ้นมา 2 เส้นค่ะ ถือไว้ข้างซ้ายและขวาค่ะ จากนั้นนะคะ เราใช้ข้างขวานะคะคล้องเข้ากับข้างซ้ายค่ะ และเราใช้เส้นที่ 3 นะคะคล้องเข้ากับเส้นที่ 2 ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราหยิบเส้นที่ 4 มาค่ะ เอาเส้นที่ 4 สอดในช่องนะคะเส้นที่ 1 ค่ะ แล้วคล้องเข้ากับเส้นที่ 2 ค่ะ จะได้เป็นฐาน 4 นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเอาดิ้นนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ดิ้นนะคะ เราจะสอดในรูตรงกลางค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะใช้เทปใสนะคะ ล็อกดิ้นไว้ป้องกันการเลื่อนหลุด หรือหลุดออกค่ะ ใช้เทปใสแปะไว้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำฐาน8กันค่ะ ให้เราหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับเฉียงไปค่ะ พาดขึ้นไปนะคะ ต่อมานะคะใช้เส้นนี้นะคะพาดเฉียงลงไปค่ะ และเส้นนี้นะคะพาดเฉียงลงมาค่ะ และใช้เส้นนี้นะคะพาดเฉียงทับไปค่ะ เส้นนี้นะคะเราจะสอดใต้เส้นริบบิ้นค่ะ เป็นช่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราดึงให้กระชับค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้เส้นริบบิ้นด้วยกัน5เส้นค่ะ ให้เราหยิบเส้นแรกขึ้นมาค่ะ เส้นที่2นะคะ พาดทับไปค่ะ เส้นที่3ทับไปค่ะ เส้นที่4ทับไปค่ะ และเส้นที่5พาดทับไปค่ะ ค่ะ 5 เส้นด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้เส้นที่อยู่ล่างสุดเส้นนี้ค่ะ พับลงมานะคะ แล้วก็เอาเส้นที่อยู่ข้างล่างอีกเส้นนะคะ พาดทับไปค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้นะคะ ดึงลงมาค่ะ อีกเส้นนะคะ ทับไปค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้ดึงลงมาค่ะ เส้นนี้พาดทับไปค่ะ เส้นนี้ดึงลงมานะคะ ค่ะ เราใช้เส้นที่อยู่ข้างล่างสุดนะคะ เส้นนี้ เราใช้เส้นนี้สอดในช่องค่ะ ช่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ เอาเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องค่ะ ต่อมานะคะ เราใช้เส้นถัดมานะคะ สอดไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกนะคะ แต่จะมาโผล่ในช่องถัดมาค่ะ ค่ะ เส้นถัดมานะคะ เป็นเส้นนี้นะคะ สอดไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกเหมือนกันนะคะ แต่มาโผล่ในช่องถัดมาค่ะ และเส้นสุดท้ายค่ะ สอดไปในช่องเดียวกันนะคะ แล้วโผล่ในช่องถัดมาค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจัดริบบิ้นให้กระชับนะคะ จัดริบบิ้นให้กระชับเลยนะคะ ให้เข้ารูปค่ะ พอเราเข้ารูปแล้วนะคะ ถัดมานะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ เราจัดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ถ้ายังไม่กระชับค่ะ จัดด้านนี้จะทำให้กระชับมากขึ้นค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะข้ามเส้นริบบิ้นด้วยกัน4เส้นค่ะ ให้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็นับไป4เส้นนะคะ จากนั้นนะคะ เอาเส้นที่เราเลือกนะคะ พาดทับไปค่ะ แล้วก็พับเก็บไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เราใช้เส้นถัดมาค่ะ นับไป4เส้นเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราพับไปค่ะ แล้วก็พับเก็บไว้ค่ะ ถัดมานะคะก็ทำเหมือนเดิมค่ะ นับไป4เส้นนะคะ แล้วก็พับเก็บไว้ค่ะ ค่ะ พอเราเหลือริบบิ้นด้วยกันทั้งหมด4เส้นนะคะ ที่ยังไม่พาดเก็บนะคะ ให้เราเอาเส้นถัดมานะคะ เส้นนี้เราจะสอดในช่องนะคะ เราจะเอามาสอดในช่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ สอดแล้วก็ดึงนะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดไปในช่องเดียวกันกับช่องที่เราสอดตะกี้นะคะ แต่จะมาโผล่ในช่องถัดมาค่ะ และเส้นถัดมาทำเหมือนเดิมค่ะ มาโผล่ในช่องถัดมานะคะ แล้วก็อีกเส้นค่ะ โผล่ในช่องถัดมานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราจัดริบบิ้นให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ ให้เราจัดเส้นริบบิ้นเพิ่มเติมนะคะ ดึงให้กระชับทุกเส้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกเส้นริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ เราจะสอดเก็บเส้นริบบิ้นนะคะ โดยการนับไป4เส้นด้วยกันค่ะ ใต้เส้นริบบิ้น4เส้นค่ะ สอดตามลายของมันนะคะ มันจะข้ามเส้นริบบิ้นทั้งหมด4เส้นค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ เส้นถัดมาค่ะ เราจะวนไปทางด้านขวามือนะคะ ข้ามเส้นริบบิ้นทั้งหมด4เส้นเหมือนเดิมค่ะ สอดเก็บเส้นริบบิ้นใต้เส้นริบบิ้นนะคะ และเส้นถัดมาค่ะ เราจะทำไปเรื่อยนะคะ จนครบทั้ง8เส้นค่ะ พอสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เราไล่ดึงริบบิ้นทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ให้กระชับค่ะ จัดไปทีละเส้นนะคะ พอกระชับแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะมาสอดเก็บเส้นริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ เราจะสอดใต้เส้นริบบิ้นค่ะ นับไป4เส้นค่ะ สอดตามลายของมันเลยนะคะ สำหรับด้านนี้นะคะ เราจะวนไปทางด้านซ้ายมือค่ะ เส้นถัดมาค่ะ 4 เส้นเหมือนเดิมค่ะ และออกในช่องถัดมาค่ะ ทำวนไปเรื่อยนะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยนะคะ จนครบทุกเส้นค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราไล่จากทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ให้กระชับค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีริบบิ้นที่เหลืออยู่นะคะ เราใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดออกให้หมดทุกเส้นค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราเอาเลื่อมนะคะ เลื่อมใบมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ดิ้นนะคะ เราดิ้นเราทำเป็นเส้นเล็กๆค่ะ สอดในรูนะคะ จากนั้นนะคะ เราใช้กรรไกรตัดตรงปลายค่ะ ปลายดิ้นนะคะ แล้วก็มัดค่ะ เราอาจจะมัด2รอบนะคะ เพื่อให้แน่นและกระชับค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับตัวลูกมะพร้าวค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใส่เหรียญค่ะ ให้เราเอาเหรียญนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ในช่องด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่เข้าไปแล้วกดเข้าไปเฉียงๆนะคะ ดันเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ